สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เรื่องเนี่ยนะครับผมนะมันเกิดจากตรงนี้นะครับผมนะผมเนี่ยนะจะเซ็นลายเซ็นนะครับผมนะเพื่อที่จะยื่นเข้ามหาลัยนะครับผมนะก็แน่นอนครับว่า ผมอะสอบติดแล้วได้คัดเลือกไปเรียนที่พระจอมเกล้า พระนครเหนือคณะที่ผมเรียนก็คือคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบสาขาศิลปะประยุกต์และออกแบบผลิตภัณฑ์ ซึ่งมันเป็นงานของผมอยู่แล้วนะครับเรื่องงานออกแบบนะคลิปที่แล้วนะครับที่ผมทำไปคือการออกแบบนาฬิกาน่ะมันเป็นเพราะว่าผมทำส่งคณะนั่นแหละครับแต่ว่าครับมันก็เป็นแค่การส่งไปเพื่อประกอบกับการสัมภาษณ์ยังไม่ติดนะตอนนั้นแต่ตอนนี้ติดแล้ว มันจะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มันก็จะให้เราปริ้นแต่พรุ่งนี้มาพอปริ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเซ็นนู่นเซ็นนี่ซึ่งเราไม่มีลายเซ็นถึงเราจะเคยมีลายเซ็นแต่มันก็ไม่ใช่ลายเซ็นเรียกว่าก้อนผีเสื้อดีกว่านะครับผมนะพ่อผมอะครับก็เลยบอกว่าออกแบบลายเซ็นซะพ่อใช่แล้วลูก ออกแบบ ลายเซ็น ไหนลองเขียนลายเซ็นให้พ่อดูหน่อยสิ อะไรพ่อ แกน่ะ คิดว่านี่คือลายเซ็นอย่างนั้นเหรอมันคือลายเซ็นไงพ่อนี่คือลายเซ็นไงนี่ไงพ่อ ลายเซ็นผมเองพ่อไม่เห็นด้วยเหรอก็ นี่ไง ลายเซ็นของผมเองนี่ไงมันคือลายเซ็นนะพ่อไปออกแบบลายเซ็นซะไป เรียนรู้วิธีการออกแบบลายเซ็นซะ และนั่นแหละครับคือ คอนเทนต์ในวันนี้ ออกแบบลายเซ็นยังไงให้น่าสนใจเนื่องด้วยที่เรานั้นเรียนคณะออกแบบผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นนี่คือเบสิกของเรามากๆออกแบบลายเซ็นเราจะต้องมีลายเซ็นของเราเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาออกแบบลายเซ็นให้ทุกคนได้ดูกันลายมือผมก็ไม่ได้สวย อย่างที่คิดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเพื่อประกอบการตัดสินใจเราจะทำการเปิดโน้ตบุ๊กแล้วมาดูข้อมูลกันว่าการออกแบบลายเซ็น ที่ดีมันควรจะเป็นยังไง
ลายเซ็นที่ดีนะคะ ข้อแรกเลยค่ะนะคะ ทุกครั้งที่เซ็นลายเซ็นที่ดีจะต้องเอียงขึ้น 45 องศาค่ะนะคะ อาจารย์ขออนุญาตทำแบบให้ดูนะคะ เอียงขึ้นแบบนี้ 45 องศา เช่นเวลาเราเซ็นเราต้องขึ้นแบบนี้นะคะ 45 องศา เซ็นขึ้นแบบนี้ค่ะนะคะ เซ็นให้ขึ้นแบบนี้ ดังนั้นลักษณะลายเซ็นที่ดีคือจะขึ้นเอียงขึ้นแบบนี้ ถือว่าเป็นการไต่ความสำเร็จขึ้นไปสู่ความสำเร็จนั่นเองลอง
ทุกคนจับทฤษฎีนี้ไว้นะครับเซ็นลายเซ็น ให้เอียงขึ้นไป 45 องศา มันจะเหมือนกับการที่เรานั้นไต่ความสำเร็จขึ้นไปเรื่อยๆ อาจารย์เขา พูดมาอย่างนี้เขาบอกว่าให้เซ็น 45 องศาใช่ไหม เขาบอกว่าให้เอียง 45 องศาใช่ไหม นี่คือเส้นตรง และนี่คือ 45 องศา เราจะต้องเซ็นลายเซ็นให้มันขึ้นไปอย่างนี้ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นชื่อกรพัฒน์นะฮะ เราต้องเขียนชื่อของเราก่อนนะครับ เราจะเขียนลายเซ็นยังไงให้มันเฉียง 45 องศา เรามาลองดูกันดีกว่า <laughs> กอไก่ <laughs> What the fuck?
ลายเซ็นที่ดีนะคะจะต้องนะคะมีเลข8ตามติดตัวสุดท้ายเสมอค่ะเพราะเลข8เปรียบเสมือนชีวิตที่ดีเลข8เหมือนการเงินดีดังนั้นอย่างไรตัวสุดท้ายของลายเซ็นขอให้เป็นเลข8แล้วจุดนะคะเลข8
ก็ฟังไม่ผิดใช่ไหม กูไม่ชอบเลยอ่ะ มีเลข8อยู่ข้างหลังอ่ะ KORPT. What the fuck?
ไม่ต่างอะไรจากเมื่อกี้เลย กอไก่ รอเรือ พอสำเภาไม้หันอากาศ ทหารรอเรือกัน What the fuck กรพัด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  กรพัด กรพัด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  What the fuck? ได้แล้ว กูชอบตัววันนี้ ว้า อู้เส้นมันเลย อู้เส้นมัน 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 กูจอบ ได้แล้วนะครับในวันนี้นะครับ มึนหัวมากๆคือจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่อะไรที่น่าจริงจังขนาดนั้นเพราะว่าตัว งาน มันไม่จำเป็นต้องใช้ลายเซ็นนะครับมันเขียนชื่อจริงลงไปได้เลยแต่ว่าเราก็โตกันแล้วเนาะเราควรที่จะมีลายเซ็นเป็นของตัวเองอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วอย่าลืม ไปออกแบบลายเซ็นกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ